สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเซฟไฟล์หรือว่า บันทึกไฟล์นะครับหลังจากที่เราทำชิ้นงานเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามจากเพื่อนๆที่คอมเมนต์ถามทั้งใน inbox แฟนเพจนะครับแล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์ของ Facebook นะครับผมก็เลยอขอทำเป็นคลิปแนะนำเลยแล้วกันนะครับจะได้ จินตนาการภาพตามได้นะครับจะได้ดูแล้วก็ทำตามได้นะครับ หลังจากที่เราดีไซน์ชิ้นงานเสร็จนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมดีไซน์ในส่วนของ PowerPoint นะครับแล้วก็ นี่ครับตัวนี้เป็นชิ้นงานจะเป็นสมุดโน้ตนะครับ สมุดโน้ตง่ายๆนะครับพอดีทำธีมวาเลนไทน์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์นะครับตัวนี้จะมองไม่เห็นนะครับพอดีผม ไม่ได้โชว์แถบด้านบนนะครับก็เอาตามที่ผมอธิบายแล้วกันนะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ Export นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับก็เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ผมบันทึกไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับเป็น Hardline นะครับเป็นไซส์ หกคูณเก้า จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบหน้านะครับเป็น No Bleed นะครับ จากนั้นก็ทำการ Import ผมใส่หนึ่งเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับพอดีทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ Export ออกมาครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบหน้า มาดูกันครับในส่วนของ ไฟล์ที่เรา Export มาเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปอัปโหลดขึ้นบนอ่า Amazon ได้นะครับ Amazon KDP นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ขั้นตอนวิธีการอัปโหลดนะครับแต่ว่าอยากลองทำสมุดโน้ตขายนะครับก็ ขออนุญาตฝากคอร์สเรียนด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นคอร์ส Amazon KDP นะครับผม สามารถที่จะติดต่อได้ที่แฟนเพจ คลิก ทู ชาม ดอท คอม นะครับหรือหรือว่าดูที่ description ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ